สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกชวรา คล้ายแท้นะคะ รหัสนักศึกษา 3054632011 ค่ะ รายวิชา ความเป็นพลเมือง และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ คุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูพิมพ์พรพัฒน์ลักษณะวิเชียรค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปปลูกต้นไม้ค่ะ ปลูกต้นหอมไปชมกันเลย นี่นะคะก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ปลูกต้นหอมนะคะ มาชมกันเลย อันนี้นะคะก็คือหอมที่หั่นไว้แล้วนะคะ อุ้ยหลุด ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็เอาดินที่ไว้ปลูกต้นไม้มาใส่ค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาหัวหอมที่หั่นไว้แล้ว มาใส่ไว้ที่ดินนะคะ ใส่ไว้ให้แน่นๆนะคะ แล้วก็เราเอาน้ำมาฉีดให้ชุ่มนะคะ คือต้นหอมที่เราปลูกไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ